สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กับบรรยากาศโซน อ่าตำบลหนองรี อำเภอบ้านบึง เอ๊ะ หนองรีนี่ขึ้นบ้านบึงหรืออำเภอเมืองเนาะพี่น้อง <laughs> อำเภอเมืองนะครับ เห็นว่าขึ้นอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ โซนนี้ก็สิมีแต่ภูเขาหลายนะครับ ภูเขากะ อู้ มีแต่ภูเขาลูกใหญ่ๆนะครับผม ขออนุญาตซูมไปไกลๆนะครับผม เห็นบ่เนาะบัดนี้ พิกัดโซนตำบลหนองลี่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าขึ้นอำเภอเอ่อบ้านบึงนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นจุดอ่า โอ้ไฮไลท์หลายอย่างนะครับ มีหม่องสำหรับเอ่อกางเต็นท์อยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับ จะมีสถานที่กางเต็นท์นอนนะครับผม กางเต็นท์ตอนกลางคืนนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ แล้วก็สิมีอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านช่องมะเฟืองนะครับก็สิอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เข้าไปลึกๆได้เลยนะครับผม ก็สิมีโรงแรมอยู่โรงแรมน้อยๆโรงแรมหนึ่งนะครับ ตรงนั้น ปกติเราแล่นเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราถ่ายลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ท่านใดอยู่แถวอมตะซิตี้ชลบุรีก็แวะมาได้นะครับบ่ไกลนะครับ มาเที่ยวบรรยากาศโซนธรรมชาตินะครับ แวะมาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เอ่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้ออื่นก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะครับ วันคริสต์มาสอีฟนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ก็วันคริสต์มาสนะครับผม อ่ะ อีกประมาณจักห้าหกมื้อก็ สิปีใหม่แล้วครับพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นลานกว้างนะครับ เป็นลานกว้าง โอ้สิกางเต็นท์นอนก็ได้คือกันเนาะ ไม่แต่ดินนะพี่น้อง แวะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวได้นะครับผม ท่านใดอยู่ใกล้ๆช่วงนี้ก็ออนทัวร์จัด คลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม โอ้ ตรงนี้ก็มีเป็นอีหยังเนาะนี่ ตรงนี้ปกติแต่ก่อนขนาดสิเป็นเอ่อหม่องเขาขุดไอ้ ขุดหินขุดเอ่อดินขุดหยังจักอย่างนี่แหละมั้งเนาะ แล้วก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่โล่งแล้วก็น้ำก็เลยท่วมนะครับ หม่องนี้ก็สิเป็นโซนตรงเอ่อจุดชมวิวนะครับ สวยงามนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้พร้อมนะครับ หินก็หลายนะครับ สามารถมาจอดรถได้เลยนะครับ สิกางเต็นท์นอนก็ได้คือกันนะครับ ข้างในสิมีนะครับ แต่มีหม่องสำหรับเช่านะครับ เช่ากางเต็นท์นะครับผม เห็นว่าข้างหน้าตรงนี้มันสิมีเป็นไฟนะครับ ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แล่นข้ามมาทางนี้นะครับ เป็นช่องนะครับ ส่วนยามแลงรถหลายนะครับรถซีแลนเข้าไปข้างในนะครับข้างในซิมีลานเอ่อที่ว่าเป็นลานจอดกลางเต็นท์นอนนี่แหละครับ ท่านใดอยู่ไกลมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับจากอมตะซิตี้ชลบุรีแล่นรถมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบโลได้นะครับบ่ไกลนะครับขับรถบ่ฮอดประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฮอดครับ มื้อนี้จอมลงทุนนะครับมาไกลนะครับมื้อนี้ อ่ะช่วงนี้ก็ไลฟ์สดถ่ายคลิปคือเก่านะครับ อ่ะตามสเต็ปเชฟไทยบ้านอีสานอินดี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงคลิปให้ล่มประชำเอ่อให้ลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ มาเบิ่งมาชมได้นะครับทาง ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้นะครับแล้วก็ Facebook เชฟสมชายบัวลาคอนนะครับผม สองช่องทางช่องนี้จัดเต็มนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะผู้ใดเบิ่งบ่เบิ่งก็ผู้ใดบ่เบิ่งก็เบิ่งเองคือกันนะครับก็ได้คือกัน <laughs> โอ้ มาเลย มากับเจ้าเวฟร้อยสิบไอถึงไหนถึงกันนะครับผม โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นไทยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวว่าสิพาไปยามไอ้ เอ่อ ลานจำนำจังหน่อยเนาะ <laughs> โอ้ จัดเต็มนะครับผม โอ้ยยี่เอ่อเวฟร้อยสิบไอนะครับถึงไหนถึงกันนะครับภูเก็ตก็ไปมาแล้วนะครับลำนี้นะไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับผม ก็มีทางให้แล่นไปได้หมดนะครับคันนี้ มาแต่สุรินทร์พุ่นเด้อครับพี่น้องคันนี้นี่ บรรยากาศดีวิวงามนะครับผมมื้อนี้จัดเต็มบรรยากาศนะครับผม อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ให้หน่อยเด้อครับพี่น้อง <laughs> ช่องน้องใหม่นะครับ โอ้ แต่เฮ็ดมาดนแล้วนะครับผมช่อง YouTube เฮา <laughs> แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ก็สิพยายามลงเรื่อยๆให้พี่น้องกันนะครับผม อ่ะ ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ